so อ,อาจารย์อ่านในโลกโครงการเลย,ช,ยเช่วยเหลือพระไปน้ำท่วมนี่มาจากไหนตอเข้ามาช่วยกัน ท่วมแล้วเนี่ไหลลงมาฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ยไหลเข้า,ขาบ้านนู้นแล้วโอ้ไหลเข้าบ้านแล้วน,นี่อ่ะน้ำมาเอา<ก>อย่าร้ายกันลกูกอย่าร้ายาาาน,น,นี่เขานอนในบ้านไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเขาต้องมานอนบนถนนกันเนี่ย ตัดหมดทำไมตัดต่ถช็อตเนี่ยแถวนั้นน้ำลงไปเนี่ยก็บานฝังนูนี่ เอาพวกภาคไปเล้นดิเอาหนและก้าภาคสิบรรยายสิอ่าๆเๆมันจะจับแล้วก็ตอนนี้เราไม่จห็จแล้วอ่ะตอับี้บจับจับจั้จนบจับจับาับจับดีดีแล้วบจาบจอบจมบจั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 าจับไับจับจับจเบจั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 บลับจับจับจั่จาบจับเับจเบจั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 บนับาันจัจับจับนับจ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 ับัับน ระหว่างสางน้ําเต็มเลยดูบ้านนี้สิคะน้ําเต็มเลยเขามาช่วยเหลือกันนนนนนแล้วอย่าเอียงดูโทไม่ใช่สิไปสีําโลงนะตอนนี้ก็ไปสีําโลงดูน้ําสิคะเขาดูเขาอย่าอย่าอย่าถ้าอยาก้าอยาจับป้องสิลูกให้พี่จับแล้วหนูก็พูดเอ้ยน่าสั่นน่านๆคนดูจาก11เหลือ7เป็นไงล่ะนี่ค่ะน้ำเต็มเลยข้างหน้าสิ นี่ค่ะเข,เขา,าเขาน้ำเข้าบ้านนะคะเขาก็ออกมานอนบนสมุนเลยะคะ่ะเขาก็มานอนบนสนุนบนเทาสถานการณนะ์ช่วยเหลือดูแลตรงนี้แยกตอกแตงนะตอกแตงท่วมเยอะในที่สุดนะตอกแตงเนะี่ยเข้าไปข้างในนี่ท่วมครึ่งบ้านเลยนะกับเต็มบ้านเลยตอกแตงเนี่ยนี่ค่ะทรายเอเส้นตอกแตงน,ะนี่นเาายเอะ <c oughs> นะครับท่วมเยอะ <c oughs> you know